ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มานำเสนออีกคันแล้วนะคะ ชื่อเต็มเขาคือ Toyota Revo Rocco นะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2.4G รถปี 2020 ที่จะบอกว่าวันนี้จับต้องได้กันที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด แบบไม่ต้องดาวน์กันเลยสักบาทค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้ได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นสุดยอดกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่จะบอกว่าแรงขับดี ทัศนียภาพของรถยกสูงนี่คือทุกคนค่ะขับดีมาก ขับสนุกสุดๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Rocco นะคะเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเสียงเพราะๆแบบนี้ สีขาวมุกนะคะ วันนี้ฝนตกรถอาจจะเปียกนะทุกคน ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีขาวให้ความรู้สึกสปอร์ตได้มากๆเลย ซุ้มล้อดำมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อได้ล้อเดิมๆเลยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Pirelli จัดไว้ให้ 1 ชุดขอบ 18 ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจก LED มือจับตัดกับตัวรถนะคะ เป็นมือจับสีดำแบบนี้ และนี่คือ Revo Rocco นะคะ อีกหนึ่งคันที่จะบอกว่าสวยจังเลยนะคะ นี่จ้ะนะคะ 699,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 12,000 วันนี้จับต้องกันได้แล้ว สบายๆนะคะ ด้านหลังของเขาชื่อเต็มก็คือ Toyota Hilux Revo Rocco นั่นเองนะคะ ปี 20 มีกล้องหลังให้นะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลย ภายในนะคะ นี่มีพื้นที่ห้องสัมภาระกว้างๆนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะ น้องอาจจะมอมแมมอยู่นะคะ นี่คือรถตัวสูงในฝันของพลอยเลยทุกคนนะคะ และเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนด้วยนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในค่ะ นี่เลยนะคะ ชุดเบาะภายในเป็นเบาะหนังเนี่ยค่ะโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยจ้ะนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงปรับอิสระซ้ายขวาแบบนี้ได้ ขอเกี่ยวแขวนอันนี้นะ ม้วนเก็บได้นะคะ ไม่ใช้ม้วนเก็บได้นะใช้งานง่ายๆชอบมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ตรงกลางนะคะนี่นะคะ มีไฟกลางเก๋งมาให้นะคะ ภายในรถคือกลิ่นหอมสะอาดมากๆ ใครชอบบ้างรถหอมๆนะคะพลอยชอบมากนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะ ที่นั่งคนขับครับนะคะได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้านะเบาะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะนี่เบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านในสวยไหม สวยกดใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้กุญแจ Smart Keyless แบบนี้มาให้นะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็นนี่จ้ะนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะกระจกนะปรับพับไฟฟ้าได้แบบนี้ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะกลับมานิดนึงนะพวงมาลัย multifunction นะคะปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะรับสายวางสายได้น้องเป็นรถปี 20 ไมล์วิ่งไป120,000วันนี้ให้เพื่อนๆนะคะที่ไม่ติดเรื่องไมล์ รถขับดีค่ะ รถมาเยอะเพื่อนๆอย่าไปกลัวนะคะ จริงๆ รถไมล์น้อยจริงๆน่ากลัวกว่า ว่าไหมใครคิดว่าไง <laughs> แล้วแต่สะดวกเลยนะ เราต้องดูกันที่สภาพหน้างานพูดจริงๆนะนะคะคันนี้เป็นรถปี 20 สภาพสวย แล้วเราก็ตั้งใจคัดแบบไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ได้ราคา 699 เพราะน้องไม้วิ่งไป120,000นะ วันนี้ให้เพื่อนกัน ไม่ติดเรื่องไม้ก็จัดสิคะ เห็นไหมรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะแบบนี้นะคะ กุญแจอนาล็อกอยู่นี่ จอตรงกลาง touchscreen แอร์เย็นฉ่ำสะใจมากเลยทุกคนนะคะมาดูกันนะคะ เมนูต่างๆอยู่ตรงนี้ ระบบนำทางแผนที่อยู่นี่นะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ปรับใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode อยู่นี่แล้วนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะตั้งแต่ป้ายแดงเลยอะมือเดียวป้ายแดงอีกหนึ่งคัน จัดไปนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ ตามหารุ่นนี้อยู่จะบอกว่านี่แหละ อีกหนึ่งคันเนี่ยภูมิใจนำเสนอเลย Revo Rocco นะคะปี 20 699 เท่านั้นเองนะจ๊ะผ่อนอยู่ที่ 12,000เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ